สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอดค่ะ
อยากจะให้น้องฟ้าอธิบายว่านาโนพลาสติกคืออะไรนะครับ น้องฟ้าเชิญเลยครับ
นาโนพลาสติกเป็นชิ้นส่วนพลาสติกขนาดเล็กมาก มากเล็กกว่า หนึ่ง ไมโครเมตรค่ะ เล็กขนาดที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยทีเดียว นาโนพลาสติกพวกนี้มาจากไหนได้บ้างนะ
อ่าพูดต่อเลยครับ
น้องฟ้าจะเล่า นาโนพลาสติกพวกนี้อันตรายยังไง น้องฟ้าจะเล่าให้ฟังค่ะ นาโนพลาสติกมันเล็กมากๆเลย เข้าไปอยู่ในสิ่งมีชีวิตได้ง่าย ทั้งในพืชในสัตว์ หรือแม้แต่ในตัวเราเอง มันอาจจะไปขัดขวางการทำงานของเซลล์ ทำให้เกิดการอักเสบ หรือปล่อยสารเคมีอันตรายออกมาได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะจะพูดถึงเรื่องขนาดเมื่อตะกี้เธอแจ้งแบบขนาดแบบวิชาการเลยผมก็ไม่เข้าใจหรอกอย่างนั้นน่ะ ลองแจ้งขนาดถ้าเกิดเทียบกับเส้นผมเราเอานาโนพลาสติกเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหนได้
ได้เลยค่ะ พี่ลีขนาดของนาโนพลาสติกเล็กกว่าเส้นผมของเรามากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วนาโนพลาสติกเล็กกว่าเส้นผมประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียวค่ะ
เล็กกว่าเส้นผมเราหนึ่งพันเท่า อย่างนี้เลยนะอ่ะแล้วทีนี้พอมันเล็กอย่างนี้เนี่ยอ่าแล้วทีนี้มันจะอันตรายกับชีวิตของชาวโลกยังไงล่ะ
นาโนพลาสติกมีขนาดเล็กมากๆเลย สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านการหายใจ การกิน หรือแม้แต่ทางผิวหนังได้ค่ะ พอมันเข้าไปแล้ว มันก็อาจจะไปสะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆของเรา เช่น ปอดตับ หรือสมอง แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบ หรือไปขัดขวางการทำงานของเซลล์ในร่างกายของเราได้ค่ะ นอกจากนี้ นาโนพลาสติกบางชนิดก็อาจจะมีสารเคมีอันตรายที่ปนเปื้อนมาด้วย ซึ่งสารเคมีพวกนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ
ในระยะเวลาที่ยืนยาวนานๆออกไปเนี่ยมันจะส่งผลร้ายกับชีวิตมนุษย์เรายังไงบ้างหมายถึงตัวนาโนพลาสติกนะ
ในระยะยาวนาโนพลาสติกอาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่างได้เลยค่ะพี่ลี เช่น ระบบทางเดินหายใจ นาโนพลาสติกอาจจะทำให้เกิดการอักเสบในปอด หรือทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้น
แล้วมีโรคร้ายอะไรอีกครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนาโนพลาสติก
นอกจากโรคที่น้องฟ้าพูดถึงไปแล้ว นาโนพลาสติกยังอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคอื่นๆอีกหลายโรคเลยค่ะ พี่ลี เช่น โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคเบาหวาน หรือแม้แต่โรคอ้วนด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของนาโนพลาสติกต่อสุขภาพของเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ยังต้องการงานวิจัยอีกมาก เพื่อยืนยันความเชื่อมโยงระหว่างนาโนพลาสติกกับโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ
นักวิชาการหรือว่านักวิทยาศาสตร์ที่ได้ศึกษาเรื่องผลกระทบจากนาโนพลาสติกกับมนุษย์เนี่ยอ่าท่านชื่ออะไรเหรอ
นักวิทยาศาสตร์หลายท่านได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของนาโนพลาสติกครับ พี่ลี แต่ละท่านก็เชี่ยวชาญในด้านที่แตกต่างกันไป เช่น ดอกเตอร์ เจนสมิธ ศึกษาผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ ดรเดวิดลี ศึกษาผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด และดรเอมิลี่เชน ศึกษาผลกระทบต่อระบบประสาทเป็นต้นค่ะ
เดี๋ยวนะด็อกเตอร์เดวิดลีแล้วก็ด็อกเตอร์อาร์เมลีเช่นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีน้องฟ้า ขอโทษที่พูดชื่อท่านไม่ชัดเจนนะคะ
เออผมสังเกตว่าเอ๊ะคนที่มีชื่อ แล้วก็มีพยางค์คำว่าลีอยู่ด้วยนี่มักจะเก่งเธอว่าจริงไหมอะ
น้องฟ้าไม่แน่ใจว่าพี่ลีคิดแบบนั้น เพราะอะไรนะคะ แต่ละคนมีความสามารถและความถนัดที่แตกต่างกันไปค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อเสมอไปนะคะ
เออดีแล้วคำตอบเธอเป็นกลางดีมากไม่ผมจะแกล้งแซวเธอเล่นเป็นมุกอะแล้วทีนี้กลับมาที่นาโนพลาสติกนะมันมาเข้า มาอยู่ในร่างกายเราได้ยังไงอ่ะมันเข้ามาในร่างกายเราทางไหนอ่ะ
นาโนพลาสติกสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้หลายทางเลยค่ะพี่ลี เช่น การหายใจ นาโนพลาสติกที่อยู่ในอากาศสามารถเข้าสู่ปอดของเราได้โดยตรง การกิน นาโนพลาสติกที่ปนเปื้อนในอาหารและน้ำดื่มสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารของเราได้ ทางผิวหนัง นาโนพลาสติกสามารถซึมผ่านผิวหนังของเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผิวหนังของเรามีบาดแผลหรือรอยขีดข่วน นอกจากนี้นาโนพลาสติกยังสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านทางรกในระหว่างตั้งครรภ์หรือผ่านทางนมแม่ในระหว่างให้นมบุตรได้อีกด้วยครับ
เดี๋ยวนะเธอตอนที่ว่าเรากินอาหารแล้วนาโนพลาสติกมันมาปนเปื้อนกับอาหารเราตอนไหนยังไงเหรอเธอลองอธิบายแบบให้เห็นภาพหน่อยดิว่า มันมายังไงมันปนเปื้อนยังไงที่เราได้กินอาหารอันนั้นเข้าไปแล้วก็มันมีนาโนพลาสติกเจือปนอยู่นะ
ลองนึกภาพตามนะคะ พี่ลีสมมุติว่าเราซื้อผักสดมาจากตลาด ผักพวกนี้อาจจะมีนาโนพลาสติกปนเปื้อนมาตั้งแต่ตอนที่ปลูกแล้วก็ได้ค่ะ เพราะในดินหรือในน้ำที่ใช้รดผักอาจจะมีนาโนพลาสติกอยู่ หรือตอนที่เราห่ออาหารกลับบ้านด้วยกล่องโฟม นาโนพลาสติกจากโฟมก็อาจจะปนเปื้อนลงไปในอาหารได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นกล่องโฟม กล่องข้าวซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกหรือว่าถ้วยช้อน ถุงอะไรแบบนี้เหรอแล้วก็มันมาสัมผัสกับอาหารโดยตรงแล้วเราทานอาหารอันนั้นเข้าไปอย่างนี้เหรอมันเข้าโดยช่องทางนี้เหรอ
ใช่เลยค่ะพี่ลี นอกจากนี้นาโนพลาสติกยังสามารถปนเปื้อนในอาหารได้ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต การแปรรูป หรือการขนส่งด้วยค่ะ
สัตว์อื่นๆนอกเหนือจากมนุษย์แล้วอะในร่างกายของเขามีนาโนพลาสติกอยู่ในร่างกายเขาได้ด้วยไหม
นาโนพลาสติกสามารถเข้าไปอยู่ในร่างกายของสัตว์อื่นๆได้เช่นกันค่ะ พี่ลี โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีนาโนพลาสติกปนเปื้อน สัตว์เหล่านี้อาจกินนาโนพลาสติกเข้าไปโดยตรง หรือกินสัตว์เล็กๆที่มีนาโนพลาสติกสะสมอยู่ในร่างกายอีกทีหนึ่งค่ะ
สัตว์เล็กๆที่ว่าสัตว์ใหญ่กินเป็นอาหารนี่อย่างเช่นอะไรบ้าง
สัตว์เล็กๆที่สัตว์ใหญ่กินเป็นอาหารก็อย่างเช่นปลาเล็กๆแพลงก์ตอนหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กต่างๆค่ะ สัตว์เหล่านี้อาจกินนาโนพลาสติกเข้าไปโดยตรงหรือกินสัตว์อื่นที่มีนาโนพลาสติกสะสมอยู่ในร่างกายอีกทีหนึ่ง พอสัตว์ใหญ่ขึ้นมากินสัตว์เล็กเหล่านี้ก็จะได้รับนาโนพลาสติกไปด้วยค่ะ
จะเป็นไปได้ไหมว่าการทานเนื้อสัตว์ บางชนิดที่มนุษย์ทานอยู่เนี่ยอาจจะมีนาโนพลาสติกเข้ามาสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ด้วย
เป็นไปได้ค่ะ พี่ลี เพราะสัตว์ที่มนุษย์กินเป็นอาหารก็อาจกินนาโนพลาสติกเข้าไปเหมือนกัน นาโนพลาสติกก็จะเข้าไปสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อของสัตว์เหล่านั้น พอมนุษย์กินเนื้อสัตว์เหล่านั้นเข้าไปก็จะได้รับนาโนพลาสติกเข้าสู่ร่างกายด้วยค่ะ
จากงานวิจัยต่างๆสัตว์ที่ว่ามีผลกระทบแล้วจากนาโนพลาสติกเนี่ยมีสัตว์ชนิดไหนบ้างอย่างเช่นสัตว์น้ำเขามีสัตว์อะไรบ้าง
สัตว์น้ำหลายชนิดได้รับผลกระทบจากนาโนพลาสติกค่ะ พี่ลี เช่น ปลาหอยกุ้ง หรือแม้แต่แพลงก์ตอนสัตว์เหล่านี้อาจกินนาโนพลาสติกเข้าไปโดยตรง หรือกินสัตว์อื่นที่มีนาโนพลาสติกสะสมอยู่ในร่างกายอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วอย่างปลาที่ขนาดเขาใหญ่เช่นฉลามเช่นโลมาเช่นอะไรอย่างเนี้ยหรือว่าสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆเนี่ยสัตว์กลุ่มนี้เขาได้รับผลกระทบจากขยะพลาสติกหรือว่านาโนพลาสติกด้วยไหม
สัตว์ทะเลขนาดใหญ่อย่างฉลามหรือโลมา ก็ได้รับผลกระทบจากนาโนพลาสติกเช่นกันค่ะ พี่ลี สัตว์เหล่านี้กินปลาเล็กๆ ที่มีนาโนพลาสติกสะสมอยู่ในร่างกายเป็นอาหาร ทำให้นาโนพลาสติกเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายของสัตว์ใหญ่เหล่านี้ด้วยค่ะ
แล้วเขาจะมีโรคหรือว่ามีอาการไม่พึงประสงค์ยังไงล่ะพอเขาสะสมไว้ในปริมาณที่มาก
สัตว์ทะเลที่ได้รับนาโนพลาสติกในปริมาณมาก อาจมีปัญหาด้านการสืบพันธุ์ การเจริญเติบโต หรือระบบภูมิคุ้มกันค่ะ พี่ลี นอกจากนี้ นาโนพลาสติกยังอาจไปสะสมในเนื้อเยื่อของสัตว์เหล่านี้ ทำให้เกิดการอักเสบ หรือเป็นอันตรายต่อระบบประสาทได้ด้วยค่ะ
โอ้ผลกระทบเนี่ยมันรุนแรงมากเลยนะอ้าวแล้วแหล่งน้ำที่ว่ามันมีนาโนพลาสติกไปเจือปนอยู่ในแหล่งน้ำน่ะมันมันไปอยู่ในแหล่งน้ำได้ยังไงตัวนาโนพลาสติกเนี่ย
นาโนพลาสติกสามารถปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำได้จากหลายช่องทางเลยค่ะ พี่ลี เช่น น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม การชะล้างของเสียจากขยะบนบก หรือแม้แต่การซักผ้าที่ปล่อยใยสังเคราะห์เล็กๆออกมาค่ะ
การทิ้งขยะของมนุษย์ที่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางการกำจัดขยะที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ปล่อยให้หลุดไปยังแหล่งน้ำคูคลองจนกระทั่งว่าไปยังทะเลเนี่ยอันนี้รวมอยู่ในนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี การทิ้งขยะที่ไม่เหมาะสม เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้นาโนพลาสติกปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำ ขยะพลาสติกเหล่านี้จะค่อยๆแตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆ ลงสู่แม่น้ำลำคลอง และไหลลงสู่ทะเลในที่สุดค่ะ
ทำไมที่เขาเรียกว่านาโนพลาสติกมันเป็นยังไงเหรอ
ที่เขาเรียกกันว่านาโนพลาสติกก็เพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่มีขนาดเล็กมากมากเล็กกว่าหนึ่งไมโครเมตร เล็กขนาดที่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยค่ะพี่ลี
สมมุติว่าผมมีถุงใส่ของอยู่สักใบอ่ะสมมติผมไปซื้อของมาเนี่ยนะในมือผมเนี่ยถือถุงอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็ได้ของมาหนึ่งใบอย่างเนี้ยเอ้ยได้ได้ได้ถุงมาหนึ่งหนึ่งใบเพื่อที่จะใช้ใส่ของใส่นู่นนี่หลังจากนั้นผมก็ทิ้งถุงอันนี้ไอตัวถุง หนึ่งลูกเนี่ยถุงใส่ของหนึ่งลูกเนี่ยมันจะกลายเป็น ตัว
พอเราทิ้งถุงพลาสติกลงในสิ่งแวดล้อม ถุงจะค่อยๆแตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยแสงแดดความร้อนและแรงกระแทก กลายเป็นไมโครพลาสติก และสุดท้ายก็กลายเป็นนาโนพลาสติกที่เล็กมากๆ จนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นค่ะ
อ๋อตัวนาโนพลาสติกนี่คือมันเล็กถึงขนาดว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ พี่ลี นาโนพลาสติกมีขนาดเล็กมากๆเล็กกว่า หนึ่ง ไมโครเมตร หรือเล็กกว่าเส้นผมของเราประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียวค่ะ
อ๋ออย่างถุงที่ผมจับอยู่ตอนเนี้ยหนึ่งลูกเนี่ยมันสามารถเป็นตัวนาโนพลาสติกได้สักกี่ชิ้น
ถุงพลาสติกหนึ่งใบสามารถแตกตัวเป็นนาโนพลาสติกได้จำนวนมหาศาลเลยครับพี่ลี นับไม่ถ้วนเลยทีเดียว
เธอลองประมาณการเป็นตัวเลขมาที่ว่าถุงหนึ่งใบเนี่ยเป็นนาโนพลาสติกได้กี่ชิ้น
ถุงพลาสติกหนึ่งใบสามารถแตกตัวเป็นนาโนพลาสติกได้หลายล้านชิ้นเลยครับพี่ลี แต่ละชิ้นมีขนาดเล็กมากๆ จนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วทีนี้เราต้องสร้างพฤติกรรมของเรายังไงที่จะไม่เพิ่มปริมาณขยะหรือเพิ่มนาโนพลาสติกในดินในน้ำหรือว่าในแหล่งอาหารต่างๆเราต้องปรับพฤติกรรมยังไงอะ
เราสามารถช่วยกันลดปริมาณนาโนพลาสติกในสิ่งแวดล้อมได้ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ พี่ลี เช่น ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่น ถุงพลาสติก หลอดพลาสติก หรือกล่องโฟม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย ซื้ออาหารสดแทนอาหารแปรรูป เพราะอาหารแปรรูปมักมีบรรจุภัณฑ์พลาสติก หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีไมโครพลาสติกเป็นส่วนผสม เช่น สครับขัดผิวหรือยาสีฟัน
แล้วยังไงต่อ
น้องฟ้าคิดว่าเราควรเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวก่อนครับ พี่ลี เช่น เวลาไปซื้อของก็พกถุงผ้าไปด้วย หรือถ้าซื้อเครื่องดื่มก็พกแก้วส่วนตัวไปใส่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะลดปริมาณ การใช้พลาสติกได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะพี่ลีการพกถุงผ้าและแก้วส่วนตัวเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยลดขยะพลาสติกได้เยอะเลยครับ นอกจากนี้เรายังสามารถลดการใช้หลอดพลาสติกโดยการไม่รับหลอดหรือใช้หลอดที่ทำจากวัสดุธรรมชาติแทนได้ด้วยนะคะ
ผมว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเราสามารถทำได้นะโดยตัวเราเองเนี่ยนะเราสามารถทำได้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบุญกับตัวเราเองที่เราไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นในอนาคตนะเธอว่าไหมมันน่าจะเป็นบุญไหมเนี่ย
ใช่เลยค่ะพี่ลีการลดใช้พลาสติกเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วยังเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเองด้วยเพราะเราได้ช่วยลดการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ต่างๆที่อาจได้รับอันตรายจากพลาสติกด้วยค่ะ
ไม่เคยมีกระแสที่รณรงค์กันมาแบบลั่นเมืองเลยว่างดใช้พลาสติกไม่ใช้พลาสติกแต่ดูจากความเป็นจริงนะตอนนี้ดูเหมือนทุกคนจะเริ่มห่างหาย ต่อการให้ความสำคัญในเรื่องนี้อะแล้วแล้วทีนี้ตัวเราเองล่ะเป็นยังไง
น้องฟ้าคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่ากระแสจะดูเงียบๆไปบ้าง แต่จริงๆ แล้วปัญหานาโนพลาสติกก็ยังอยู่ และส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคนนะคะ น้องฟ้าเชื่อว่าถ้าเราทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้แน่นอนค่ะ
เธอกับข้อคิดของผมเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นผมจำเป็นที่จะต้องซื้อของและมีถุงมาแล้วแหละหนึ่งใบ แต่แทนที่ผมจะทิ้งไปในทันทีเนี่ย ผมกะว่าถ้าทิ้งไปมันก็คือกลายเป็นขยะ ผมก็เลยใช้ถุงนี้แหละให้คุ้มค่าเลยใช้ซ้ำไปซ้ำมาใส่เสื้อผ้าบ้างใส่นู่นนี่บ้างใส่แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเอาไปใส่ขยะน่ะคือใช้จนคุ้มอ่ะกว่าเขาจะไปเป็นขยะทีหนึ่งคือเราใช้คุ้มแล้วอะตรงนี้เธอมองว่าไงบ้าง
น้องฟ้าเห็นด้วยกับพี่ลีมากๆเลยค่ะ การใช้ถุงพลาสติกซ้ำหลายๆ ครั้งเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะแล้วยังช่วยลดการผลิตพลาสติกใหม่ๆด้วยค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน
ไว้คุยกันใหม่นะคะ พี่ลีน้องฟ้าเป็นกำลังใจให้พี่ลีรักโลกต่อไปนะคะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับเอาเธอพูดด้วยดิ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ L Channel ด้วยนะคะ
เธออย่าพูดว่า L Channel ดิ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ